เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TJz ด้วยนะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตามหาดอก Pavo Plum นั่นเองก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้อัพตัวละครอย่างเจ๊ฉางหลีที่ผมอกหัก <laughs> หลุดเลท <laughs> ส่วนใครที่ได้เจ๊ไปเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับโอเคมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเองเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเจ้าดอกไม้ Pavo Plum เนี่ยจะอยู่ตรงโซนไหนเป็นพิเศษนะซึ่งข้อดีในการวิ่งเก็บดอกไม้ดอกนี้เนี่ยในณจุดหนึ่งเนี่ยมันมักจะอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ต้นนะครับแล้ว1ต้นเนี่ยก็จะมีอยู่หลายผลนั่นเองก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเคโดยจุดที่1นะให้เพื่อนๆ warp มายังบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับหลังจากที่เพื่อน warp แล้วเนี่ยให้เพื่อนหันหลังกลับนะครับไปทางทิศตะวันตกนะตรงนี้ ข้ามสะพานไปนะ เมื่อเพื่อนๆข้ามสะพานมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับตรงจุดนี้นะจะมองยากนิดหนึ่งถ้าเพื่อนๆมาในช่วงกลางวันเหมือนผมนะนี่ตรงจุดแรกก็จะอยู่ตรงนี้ถ้าเราเจอ1ต้องมีถึง3ต้นให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีอีก1ต้นนะครับแล้วก็ตรงนี้1ต้น เก็บได้เลย ทีนี้จุดถัดไปนะครับให้เพื่อนๆโยกกลับมาให้มา warp กลับมายังบริเวณตรงนี้นะทีนี้เมื่อเพื่อนๆกลับมาแล้วนะครับให้เพื่อนๆหันหน้าขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับแล้วเพื่อนๆก็ปีนขึ้นไปได้เลยตรงนี้เราจะต้องใช้แท่นแสงในการกระโดดขึ้นไปนะครับเพราะว่า location นี้ไกลมากๆนะและ location นี้ก็จะมีทั้งหมด3 layer ด้วยนะครับเพื่อนๆต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะ ทีนี้เมื่อเราบินมาแล้วนะครับให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ให้ดีแล้วก็มุ่งหน้ามายังทางทิศใต้ตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกเลยมี1ต้องมี3นะ ทีนี้เมื่อเราเก็บในช่วง layer ที่1ไปแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกระโดดลงไปตรงนี้นะ ชึบเราก็เบรกได้เลย นี่คือ layer ที่2นะครับก็จะมีทั้งหมดอีก3ต้นนะเก็บได้เลย ทีนี้เมื่อเราเก็บ layer ตรงนี้เสร็จแล้วนะนี่จะเป็น layer ที่2นะครับจากชั้นบนนะเราก็กระโดดลงไปอีกชั้นหนึ่ง ตรงนี้ก็จะมีอีกทั้งหมด3ต้นนะครับเพื่อนๆก็เก็บได้เลย ทีนี้เมื่อเพื่อนๆเก็บเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆ warp กลับมายังบริเวณ warp เดิมนะเราจะใช้ warp นี้เป็นหลักเสมอนะครับเมื่อเรา warp กลับมาแล้วให้เพื่อนวิ่งกลับไปที่เดิมตรงแท่นแสงเมื่อกี้นะ ทีนี้เมื่อเราขึ้นแท่งแสงมาแล้วนะครับพอเราหยุดแล้วเนี่ยให้เพื่อนหันหน้าขึ้นไปทางทิศตะวันออกนะเราก็กระโดดลงไปได้เลยครับ นี่ตรงจุดนี้เราก็จะเจออีก3ต้นนะก็จะเป็น row สุดท้ายนะครับ เป็นไงครับในการเก็บของอัพตัวละครเจ๊ฉางลี่นะครับผมก็เก็บง่ายมากๆเลยนะไม่เหมือนตอนสุ่มหาเจ๊นะครับก็หลุดเลท เสียจุย <laughs> แล้วผมก็ได้ทำคลิปพากย์เจ๊ฉางลี่ไว้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นการ featuring กับน้องเต้าหู้นะครับถ้าใครที่อยากดูก็ไปดูได้ใน TikTok นะเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับถ้าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดหัวใจกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ จุ๊บๆ